ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆครับผมวันนี้ วันโก้นะครับมาป้อนออเดอร์ที่เหลือนะครับของป้ามนนะครับผมเมื่อคืนนี้ป้ามนได้มาปิดให้นะครับ แล้วก็ป้อนไม่เสร็จนะครับเพราะว่าพายุลมแรงมากป้ามนสั่งปิดเลยครับเมื่อคืน ก็เลยรอบเช้านี้ก็เลยมาป้อนให้ป้านะครับผมนะครับเหลืออีก27ตะกร้านะครับผม นะครับเอาเทเลย
ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น37
เมื่อคืนป้อนไป37แล้วนะครับผม
2
ก็กราบขอบพระคุณป้ามนนะครับที่เมตตานะครับ ช่วยสนับสนุนค่าต้นสับปะรดนะครับตอนนี้ก็ได้แล้ว 1,000 คะแนนนะครับ จากคุณป้ามนนะครับที่เราหักเอาไว้ ตอนนี้ยังขาดอยู่อีก 2,500 นะครับ 2,500 นะครับสำหรับเที่ยวนี้ นะครับ เรากินปกติกิน2เชือกนี้เดือนละ3เที่ยวนะครับแต่นี้เรากินอย่างประหยัดที่สุดเลยนะครับผม เดือนละ1เที่ยวนะครับ หาอย่างอื่นมาเสริมนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้แม่ๆดู นี่นะครับน้องรุ่งเรืองครับผม เอาสวัสดีป้ามนหน่อยขอบคุณป้ามนหน่อยเร็วสวัสดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ป้ามนเห็นสภาพแล้วนะครับทั้งฟ้าทั้งฝน นะครับ ฟ้าแลบ อย่างแรงน่ากลัวว่าอย่างนั้นปิดเลยโก้อะ ปิด
คุณยายสวัสดีค่ะไหมเนี่ย
นี่นะครับผม นี่ครับสับปะรด ที่เราเหลืออยู่นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ว่าตั้งใจ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับเรากินอย่างประหยัดที่สุดเลยนะครับผม นะครับ ก็จะออกประมาณนี้ครับนะจะกินฟางหรือกินสับปะรดก็ไม่รู้ นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราก็จะประหยัด นะครับเซฟที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ถ้าประหยัดก็จะได้กินเหลืองนะครับ กินสับปะรดทองคำ นะครับ ยังขาดอยู่ 2,500 คะแนนครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับ ได้ ถ้ารู้ข่าวว่าได้ก็จะได้ออเดอร์เลยนะครับเพราะว่าต้องออเดอร์ล่วงหน้า3วันนะครับ สองสาวของเราก็ได้กินแล้วนะครับสำหรับ ทั้งเปิดทั้งปิดของป้ามนเมื่อคืนนะครับมา ถามแล้วก็ปิดให้เลยนะครับเมื่อคืน ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นี่นะครับถ้ากินก็ปกติก็ถ้ากินจริงๆก็หมดเดี๋ยวนี้ครับผมเนาะแต่ว่าเราก็จะประหยัด แต่ว่าก็จะมีเน่าๆหน่อยนะครับ ปกติ ถ้าแม่ๆเยอะเขาไม่กินหรอกอย่างนี้นะครับผม <laughs> เก่าหน่อยเขาก็ออเดอร์ใหม่นะครับ อันนี้ของเราก็ตามเวรตามกรรมนะครับ ได้มาก็ได้กินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับผม ไลค์ก็ไม่มีคนดูนะครับ คุณแม่จ๋าเข้ามาอย่างน้อย เข้ามาสนับสนุนอาหารเราก็จะได้หักไว้นะครับ ซื้อต้นสับปะรดนะครับ ซื้อแปลงหญ้านะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องซื้อมันเกิดไม่ทันนะครับผมเราต้องแสวงหาไป ถามว่าปลูกไหมก็ปลูกอยู่นะครับ แล้วก็หมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนของเราหมดก็ต้องหาอ้อยก็ต้องซื้อ <laughs> นะครับผมแปลงอ้อยนะครับ นี่ยังเหลืออีกหลายค่านะครับ คุณแม่จ๋านะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ย้ายออกแล้วนะครับผมเพราะว่าอาจจะได้ย้ายก่อนนะครับ อาจจะได้ย้ายก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่ก็เริ่มส่งข่าวมาแล้วนะครับ เราต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับ เพราะว่าถึงที่นู่นยังไม่มีบ้านนะครับ แต่เราก็จะหาผ้าเต็นท์ผ้าอะไรไปทำนะครับทำเต็นท์นอนเอานะครับ ผมอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เริ่มเคลียร์แล้วนะครับ ผม เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ เราอยู่ข้างนอกนะครับนี่ถ้าได้ไปก่อนเราก็ต้องหาเต็นท์นะครับ หาเต็นท์ไปทำเต็นท์นอนเอานะครับ ผม เพราะว่าเรายังไม่มีบ้านนะครับยังไม่มีบ้านนะครับ ผม